รีเมคอีกครั้งเทียบเวอร์ชันแอนดี้ไม้เปิดทีเซอร์แรก สายรุ้งคว้าป้องแซมมี่ประกบคู่กันครั้งแรก เป็นผลงานโปรเจกต์ใหญ่สุดเข้มข้นทั้งที่ก็ต้องจัดความพิเศษใส่ไข่ให้สมกับการคว้าพระนางตัวท็อปของวงการ อย่างป้อง ณวัฒน์และแซมมี่ เคาวเวลล์โคจรมาเจอกันในละครดราม่าสุดเข้มข้น สายรุ้งจากบทประพันธ์ของทมยันตีดำเนินการผลิตโดยเชนสองห้าหกหนึ่งทางนี้การร่วมงานกับทางช่องวันสามสิบเอ็ดครั้งแรกของแซมมี่ก็ได้รับบทเข้มหญิงสาวที่เจอมรสุมในชีวิตมากมายทำให้ต้องใช้อารมณ์และฝีมือในการแสดงขั้นสูง ยิ่งต้องประกบคู่กับป้องพระเอกเบอร์หนึ่งของช่องวันสามสิบเอ็ดที่ต้องมารับบทชายหนุ่มผู้ซึ่งรอวันกลับมาหาความจริงบางอย่าง การประทะกันของคู่นี้มันทะลุจุดเดือดแน่นอน เพราะสายรุ้งคือจุดหมาย ทุกคนจึงต่างมีสายรุ้งของตัวเอง และเมื่อเธออยากเห็นสายรุ้งของเธออีกครั้ง ความหวังครั้งนี้จะสมปรารถนาหรือไม่ ตามลุ้นได้ในละครสายรุ้ง ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่องวันสามสิบเอ็ด เริ่มตอนแรกพฤหัสบดี สิบแปด สิงหาคม เรื่องย่อสายรุ้ง สายรุ้งคือจุดหมาย ทุกคนต่างมีสายรุ้งเป็นของตัวเอง และเมื่อเธอต้องการเห็นสายรุ้งของตัวเองอีกครั้ง เธอจะได้สมดังปรารถนาหรือไม่ เมเมทินี รับบทโดยแซมมี่ เคาวเวล สาวสวยทรงลูกครึ่งที่ใครเห็นก็อดไม่ได้ที่จะปลายตามอง แต่จริงๆแล้วชีวิตเธอไม่ได้สวยงามเหมือนหน้าตา เธอต้องแบกรับภาระของครอบครัวที่มีแต่หนี้สิน แถมยังต้องดูแลมัทนา รับบทอุ่มตีรัก แม่ที่ใช้ชีวิตเหลวแหลก และน้องสาวต่างพ่ออีกหนึ่งคน ทำให้เมย์ต้องแบกทุกสิ่งอย่างเอาไว้บนบ่านารอ ก็เป็นเพราะเธอยึดมั่นในคำสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อเลี้ยง ที่ดูแลเลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่เด็กเหมือนกับเป็นลูกแท้ๆ เธอจึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษาคำสัญญานี้ไว้ วันหนึ่งเมย์บังเอิญได้เจอกับพงศธร รับบทโดยป้อง ณวัฒน์ แวบแรกที่เห็นเขา เมย์แทบช็อก พงศธรหน้าตาเหมือนกับพี่ภาคอย่างกำแกะ พี่ภาคผู้เป็นรักแรกและรักเดียวของเมย์ ทั้งสองรู้จักและรักกันมาตั้งแต่เด็ก ปัญหาเดียวคือไม่มีใครในครอบครัวของภาคที่ชอบแม่ของเมย์เลยสักคน นั่นก็เป็นเพราะความเลอะเทอะเละเทะของแม่เมย์ ทั้งสองจึงต้องเก็บงำความรักที่มีให้กันเอาไว้ กระทั่งแม่ของภาคจับได้ขณะที่ภาคเรียนอยู่ที่ต่างประเทศ แม่ของภาคจึงบังคับให้เมย์แยกทางกับภาคซะ เมย์จึงยอมทำตาม ภาคเสียใจมากที่อยู่ดีๆเมย์ขอเลิก ต่อมาเมย์รู้ข่าวว่าภาคเสียชีวิตด้วยเหตุในคืนนั้นเอง เมย์ได้แต่เฝ้าโทษตัวเองว่าเป็นสาเหตุทำให้ภาคต้องจากไป นับแต่นั้นเมย์ก็ดำดิ่งลงไปสู่จุดมืดดำของจิตใจตัวเอง